ขึ้นชื่อว่าทรัพย์สมบัติอาตมาไม่มี มีแต่เพียงอริยทรัพย์คือความดีที่พระพุทธเจ้ามอบให้ น่าจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นผลตอบแทนโยมได้ก็คือคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ถ้าใครศึกษาไว้และปฏิบัติให้ถึงด้านจิตเป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นจะไม่มีความยากจนเข็ญใจขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆที่ปรากฏแต่ก็สามารถกำจัดปัดเป่าให้ได้โดยสิ้นเชิง หมายความว่าคนที่ปฏิบัติถึงสมาธิและบุคคลนั้นจะไม่จน แต่ถ้าว่าบุคคลใดปฏิบัติเพียงแค่เบาๆคือ สวดมนต์ในคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละสามจบห้าจบเจ็ดจบหรือเก้าจบเป็นที่สุด ทั้งหัวค่ำและเช้ามืด แล้วก็ใส่บาตรเป็นนิจ ก่อนที่ทำกิจอะไรก็ตาม ให้ว่าคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ก่อนหนึ่งครั้ง ท่านจะรับราชการก็ว่าคาถาก่อนหนึ่งครั้งจะค้าจะค้าขายก็ว่าคาถานี้หนึ่งจบ ตอนเช้า เวลาจะใส่บาตรเมื่อบูชาพระด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี้คืนละกี่จบเวลาจะใส่บาตรให้จบขันข้าวโดยคาถานี้เท่านั้น เท่าจำนวนที่สวดในเวลากลางคืนและตอนเช้า ถ้าทำอย่างนี้เป็นปกติที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบเราเรา สามารถที่จะยังบุคคลผู้นั้น ให้เป็นผู้ไม่ขัดข้องในทรัพย์สมบัติได้ว่าหากินพอกินพอใช้ พอแก่ความต้องการ วันนี้ถ้าบุคคลใดเจริญกรรมฐานคาถานี้เป็นพระกรรมฐานให้เป็นสมาธิ บุคคลผู้นั้นก็จะถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ นี่ว่าอย่างนั้น เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของคาถาบทนี้แล้ว หลวงพ่อปานก็ขอเรียนมา คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่าสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งตามอัธยาศัยเป็นเฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่าเจ็ดครั้งหรือเก้าครั้งไม่ว่าสามครั้งในรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป คนเราถ้าต้องการความดีต้องการความร่ำรวยเขาอุตส่าห์สละแรงกายแรงงานไปทำงานกลางแดดกลางแดดกลางฝนเหนื่อยยากยังทำได้ ก็แค่สวดมนต์เพียงเจ็ดจบหรือเก้าจบเท่านี้ทำไม่ได้คนประเภทนั้นก็ไม่ควรจะร่ำรวย